สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า อีแหล่แซ่บนัวมื้อนี้พามากินข้าวบ้านหมู่เด้อจ้า ตำบักหุ่งปิ้งปลาจ้ะพี่น้อง สิพาไปเก็บบักเขือแคก่อนเด้อจ้า
เก็บเก็บเก็บคุณหญิง
เก็บอยู่นี่ละ มาหลายกระดอกกระเดือกเข้าไปในขอกในป่า
นี่เด้อจ้า เจ้าของ เจ้าของบักเขือเทศบ่ได้ปลูก
แอบแบวเล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> เก็บไปกินไป
เก็บไปกินไปสบายใจเหลือเกิน
อืม เฮียอีก
Up here.
อืม
Mommy.
ใส่เบิ่งบักเขือเทศ
มาพี่ทางไหนพี่ เฮ้ยเราไปในป่ากัน คุณอ่ะเธอ เห็นบ่ ธรรมดาเลย
Hello.
ป่าหาบักเขือพี่น้อง บักเขือเทศ เกิดเอง
อืม
เกิดเองยั่วๆจ้า ตำบักหุ่ง
มันจะอ่อนเนาะ กินกับปลาย่างตำบักหุ่งน้ำลายแตกสาดก็บ่เอามา สินั่งท่าได้กินเนาะบัดนี้คนแนมก็สิแนม <laughs> ฝรั่งก็สิแนมจกปลาแดก
จกบ่ได้ฝรั่งแนมเบิ่ง อ้าวเขียนบ่เห็นแล้วเด้อ
เห็นบ่
กล่องก็พอแล้ว โอ้ย
ป๊าดอยู่นี่แฮ่งงามเอาแม่
ใส่ เก็บตาย้านแท้ อ่ะ เก็บ ป๊าด
เหี้ยกับพวกนั้น
อย่าปากคนสิได้ยินเขาสิมาญาดเรา
ดูแต่
<laughs> โยนถุงไปแล้ว
เอาถุงมา จะสิเก็บบักเขือหรือสิเก็บผักผม
อันนี้นางแบบพรีเซนเตอร์เด้อพี่น้อง <laughs> นางแบบเก็บบักเขือ
กองกลกองดัง เป็นได้ยากเลย อ่ะมึงแน่น่ะ เป็นได้ยานเนาะเขานี่เฮีย
พี่พี่พี่น้อง
อุ้ยเดี๋ยว โอ๊ย เหียงเนาะ เฮียน้ำหูดักของดัง อุ้ย เฮีย
แนวใดอีกเนาะ
<laughs> เบิ่งหลายอีหลีเด้บ่หลายธรรมดา ไปเบิ่งเบิ่งเลย
เดี๋ยวนะ
ขึ้นเองนี่หกกับหก
เกิดเองเพียงคน งามคักเบิ่งข้างไว้ก่อน
งามมะเขือเทศหรือคนวะไปงามดอก
มีตากล้องแล้วตากล้องมาแล้ว อ่ะ ลง โอ้ย กระตกใส่
หลายโพด
ของดี ของดีชาตินี่พอเจ้าของดี
เนาะ ของดีของเด็ด อุ๊ยอุ๊ยป๊าดพวกนี้แห้งๆครับ สะอ่อนพวกนี้
พุ่นน่ะ เต็มแล้วก็
เก็บเป็นตาเสียศูนย์ เป็นตาบ่เกิดอีกก็เสียเก็บ เหยียบมันบ่เหยียบมัน
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเออพุ่นน่ะ
ถ้ามันเกิดขึ้นอีก ว้า
มันเกิดเองได้นี่
เนาะ
มึง
ถ้าเหยียบมันลงมันก็เกิด ไป ผิวงามนี่
บ่แม่นน้อยๆนะจ๊ะ หลายเด้นี่
อืม
ดอกไม้ก็งาม คนก็งาม
งามอยู่แล้ว งามทุกส่วนของร่างกาย อุ๊ยตาย อุ๊ยอุ๊ยแม่จ้าอุ๊ยเนี่ย
อีแหล่
อี เป็นนมแตกนี่แตกเลย
อีแหล่ อีแหล่โซตาย แกล้งอีแหล่โซตาย
โอ้ยอยากตัดเอาดอกก็ได้
โอเค อุ้ยดอกไม้น่ะงามเนาะ
เนาะ
เบิ่งพู้นน่ะพี่น้อง บ้านเพิ่นกว้างกว้าง ที่ดินนั่นแปดร้อยล้านไร่ <laughs>
จริงๆแต่แล้ว
สงบเสงี่ยมดีดี อ้าวมิวสิกวิดีโอแล้ว
And two hundred and forty-two bottles.
No, you you can hang this on the wall.
Six of those
มากินข้าวบ้าน
Yeah.
หมู่
piled up, yeah.
Yeah, that wool pack was chockers, and
บ้านนางงาม นางงามดังไฟปิ้งปลาให้กินใส่ปลาเฮาอยู่
oh, and that small green wheelie bin was full of
ไส
อย่า
them.
Yeah, yeah.
พึ่งได้เอาปาก
Put in this.
Yeah.
ถ่ายเร็วแถวพอได้เอา
Ah, what a return, mate.
ป่ามาให้เบิ่งเลย
You're probably the biggest customer of the month.
อุ้ยห่อน
Customer. <laughs>
Single man
Oh, when Shane and Louise go, they'll have heaps from the weekend.
Oh, yeah, yeah,
ป่าป่าป่ามาแล้ว
Look, I hang it.
I think it was a wool pack nearly full
I hang it.
ปลามาแล้ว
Look, Papa.
งามบ่ป่า
I hang
before, that was
งาม
คนหรือ
before even
it.
งามงาม
Sunday.
ป่างาม
yeah. <laughs> Yeah.
Look, I hang it.
Didn't he take some down on Saturday or something?
Yeah, good job.
เบิ่งเด้อใหม่เด้อบัดเสียสันนะใหม่เด้อ
A load?
Yeah.
เราสิไปตำบักหุ่
Yay!
Yeah, because it was
งเนาะปลา
ก่อไฟมันแห้ง
closed Friday and went down Saturday and took a load down there.
ตัวใหญ่ ใหญ่แท้
But him and Louise drink every day.
อืม
When it's me here by myself, I only drink two or three beers sometimes.
คือบ่เอาท้องท้องมัน ลงไหม ใส่
ท้องนี่บ่
เออ
You know how to do this?
ง่ายบ่
เออ
แบบนี้บ่
เบิ่งพี่น้องปิ้งปลาปิ้งปลา ปลาอิหยังก็บ่รู้ดอก ไฟกล้าดีดีพู้นน่ะ มากินข้าวบ้านหมู่เด้อพี่น้องตำบักหุ่ง
Mama, are you see a brown snake before?
เดี๋ยวพาไปเบิ่งกับข้าวเด้อพี่น้อง
I see a brown snake before.
กับข้าวหลายอย่างพี่น้องกินแล้วจ้ะ
That's so many snakes. I scare.
ปอเปี๊ยะทอด
Have anaconda too.
แล้วก็ อั่น
I have anaconda in Thailand.
ไก่ อั่น ผัดเม็ดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
I see big.
ทอดไก่เนาะจ้ะ
Snake people to happen, and one people just have a
บรรยากาศดีดีอันนี้
uh,
ผัดหมูสามชั้น
brown snake play with it, and they go on the people and they just and they bite him in.
ซิมเบิ่ง อืม
Oh, crazy, huh?
แซ่บจ้ะ
I think I think it's bite.
อืม กระติบข้าวน้อย
Crazy.
ข้าวเจ้านะจ๊ะ
Papa, you can climb up this tree.
บรรยากาศกองไฟพี่น้อง
No.
เดี๋ยวสิไปตำบักหุ่งอีก
Climbing gear.
ตำบักหุ่งพี่น้องมาเบิ่งเครื่องพี่ พริกกระเทียม พริกแช่แข็งนะจ๊ะ นี่ แล้วก็มีบักหุ่ง มะเขือเทศที่ว่าไปเก็บมานะจ๊ะ อันนี้นี่น้ำบักน้ำแต่ละน้ำบักขามเปียก น้ำมะขามเปียกอยู่ใส่น้ำมะขามเปียก
ก็นั่นดิว่าไงคะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ซื้อมะนาวแล้วจ้ะ
ว่าแม่นอีแหลก
โอ๊ย เหมือนเหมือนน้ำตากองเนี่ยเนาะหัวกระดอกกระเดือวันนี้สิมาโซ่การตำบักหุ่งนะคะ เส้นบักหุ่ง
มาดามมะนาวเด้อจ้า
มานะ เบิ่งกับหัวว่ามาดามขนาดใด
บักนาวบ่บ่มีซื้อบักนาวแต่ว่ามะนาวต่ำเนาะ
นะ บอมีบักนาวนี่แต่บักขามเปียก เป็นอย่างได้อยู่ดอกคุณอ่ะบ่พริกกระแซ่แข็งนะพี่น้อง
เอาก็ อยู่อยู่ประเทศนอกจั่งซี้เนาะ
ธรรมดาเลย แซ่แข็งนะบ่พริกอะ เริ่มกัน
โซฝีมือนะจ้าเจ้าของบ้าน หั่นน่ะหั่นน่ะหั่นน่ะ
ถ้าต่ำได้อกได้ใจสะบัดผมได้ไหมทั้งหมด
เพิ่นน่ะ
ป้าถ้าต่ำหูสิขายดีวะ ขายบ้านเขาขายได้ขายดีอยู่นะ อุ้ยอหย่างอยู่ แค่ต่ำกับน้ำลายแตกแล้ว เนาะ
มึงสุดเพิ่นเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเอ้ย งามคัก
งามขนาด ตามไป พริกใส่เข้าไป จะใส่หลายขึ้นมาหน่อยเลยเธอเผ็ดอีกอะ
ลงมือน่ะน้ำตาแตก
หน้า สาวแหล่น้ำตาแตกนะคะมา หลายยังอีกบ่
พอแล้วมั้ง
ว้ายควันขึ้นเหี่ยมหอนอยู่ เบิ่งควันขึ้นพริกแซ่แข็ง
เป็นอายขึ้นเนาะ
อืม
แช่แข็ง อยู่ประเทศนอกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คนงามๆตำแซ่บบ่เนาะ
จังหวะ
แต่ว่าก็แซ่บอีหลีเด้อฝีมือ
ฝีมือล้วนๆเนาะ
แม่นอยู่ อันนี้น้ำมะขามเปียกเด้อจ้า
น้ำมะขามเปียกสิหลอดวะ จังไดก็สิหลอดอยู่แล้ว
พรีเซนเตอร์งามๆเด้เนี่ยพรีเซนเตอร์นี่ เห็นแต่
แอบบงแอบเปล เล่นกองเป็น มันธรรมดาเด้เล่นกองเป็นเป็น
พอแล้วว่าแตกหลายคำ
ว่า เฮ็ดคือจังคนต่ำมาเป็นแล้วเนาะแต่จริงๆต่ำเป็นใช่ไหมพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้องนะ
มารยาทดีพร้อมเด้อพี่น้องคนคนนี้
มาดิ ใส่สาบผมได้ขออนุญาตใส่มือนะจ๊ะ
บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
ธรรมดาล่ะเกิดมาจากราชวัง
ทาปาดบะเคีย
ขออนุญาตปาดเมื่อกี้
ขออนุญาตปาดบะเคียนะจ๊ะพี่น้อง การปาดบะเคียกัน
น้ำลายแตกแล้ว
น่าจะยังอย่างบ่เลือด
แซ่บบ่แซ่บแมงวันก็มา confirm แล้วเด้อพี่น้อง
บ่เหลือ ป้าใส่บะหมี่บะเขือเทศอ่ะ
อุ้ยก็ใส่เขียวน้ำแน่
เห็นว่าบ่ได้ซื้อนี่มันก็ใส่กันตัวนี้
เห็นว่าบ่ได้ซื้อก็เอามาใส่ตั้งเคีย
ป้า เห็นบ่อยู่ฟูดเวิร์กนั่น ห้าเหรียญหมดนี่นี่
แพงเนี่ย
โอ้แพงกระดอกตำหงคงหนึ่ง
ดีตัวมันเกิดขึ้นเองให้เรากิน
ตำหงคงหนึ่งน่ะสามร้อยสองร้อยจังซี่บ่พอกินตะกี้
มันบ่แซ่บพร้อม
เนาะ แต่แต่
เฮ้ย
เฮ้ยบ่คือ
เอาเบิดอีหลีตัวนี้
เฮ้ย
ปื
เขาก็กินไปนำแล้วเนาะ
๊ดบักเขือเทศเครื่องเครื่องกันกับบักกันต้นบักกันบักฮุง
มาได้
เอา
เอาปลาแดก
ธรรมดา
บ่
นี่เด้
บ่ใส่อีกนึงบ่
มันอยู่ใส่หาบ่พอใส่พี่ใหม่แล้วจ้ะบ่
ใส่แต่ปีใหม่บ่ อีกอันนึงไหมอันใหญ่ๆน่ะ
เอาละเด้ออันนี้บักขามเปียกนะจ้า
อย่าอย่าแลนนะคะได้ก็ได้แลนนะ
เอ้ ยเป็นตาจวดจาดดีแต่เนาะมื้อแลง
ถึงแท้ที่ก็ได้นอนก็ละห้องกับผัวแน่นอน อันนี้ยาได้นี่ยาขาดเลย
โอ้ยผงนัวใส่หลายแซ่บหลายเด้อจ้า
ปลา ผมผมเพิ่นเฮียปะ
ผมบ่ต้องอั่นพูดถึงดอกล้นทุกมื้อ
บ่ต้องวี บ่ได้วี
อันน้ำปลา
ที่พลัง ผู้ใด เป็นร้อนๆได้บ่นี่
ฝรั่งมาจอบเบิ่งที่นี่เฝ้าตำ แอบผัวมาตำบักฮวงพี่น้อง
ไป
อืม นัวๆจ้ะ น้ำลายแตก
เอาละจ้ะสวยดูดิ
จวดจวดจวดเอาโยกโยกโยก
ได้ก็ได้ทีทาตำนี่จังนี้ก็แซ่บ
เบิ่งคนตำแล้วรับรองแซ่บพี่น้อง
น้ำลายแตก ถ้าเบิ่งซิมแล้วมันแฮ่สิบ่เหลือยัง
ซิมซิมซิม
เฮ้ยกลิ่นหอมเลยเธอนะ
หอมเนาะ
หอมบักขามเปียกใช่ไหม บ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องบ่ใส่ดอกมะนาวใส่แต่บักขามเปียก
บักนาวบ่มีพี่น้องบ่ได้ใส่
เออ บ่ใส่ได้บ้านเฮา ขามเปียกมันก็สุดยอดแล้ว
อืม
อืมได้สวย พ่อก็ได้ที่แล้ว
ซิมซิมซิม
ซิมกันนะ ขออนุญาตซิมนะพี่น้อง ใส่สับขออนุญาตซิม
สับราชวังจัดไป
ปังแซ่บครับ
พ่นนะ คอนเฟิร์มหมดเลย
อืม ปัง แซ่บยังก็โดนกระเดือบปะเนี่ย
แซ่บแซ่บแซ่บโอเคความบึ๊บ
ขวมเลยป่ะ ขวมหรือขวบ
ขวกเขียง เป็นน่ะ ไม้ บ่งามธรรมดาเด้อพี่น้อง
ป่า งามหอดคนปะเนี่ย
งามพร้อมแซ่บพร้อม
ตายชื่อดอกฝรั่งแน่ไปจะสุกเลยคอนเฟิร์มหอดมาแล้ว
ปิ้งปลากระสุกแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้ไปว่างกูกันเข้ากันหนึ่งแล้ว
เรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวกับพร้อม ซิมมันก่อน
สกีเข้า กักกักหรอมันได้กระกี้เข้าห้อง
อืม โอเค
His ex-wife,
เสร็จแล้วกินเลยจ้า
ค่ะ
she wants to move in,
เว้ยปิ้งปลากระแซ่บแซ่บ
which is good friends with the other neighbour next door, because apparently her
I can eat that fish.
เยอะ
sister lives out behind my house,
อื ม
แซ่บ พี่น้อง
behind my block.
แซ่บอีหลีเด้อปลา ปลาปลา
So if she sta- if she stays in the front, then all she got to do is walk out or drive out the back,
ปลาก็หวาน มัน ธรรมดาดิ
through the back of my block, and that
ปิ้งมาจากเตาเลยเนี่ยพูดน่ะพูดน่ะ
her sister. So
เปิดให้เพื่อนเบิ่ง
เบิ่งเนื้อมันเนื้อ แน่นคักเนาะ
I said, like, I said, I want at least one fifty a week for it.
เนื้อแน่นเนาะเปิดเปิดให้เพื่อนเบิ่งขาวจั่ว
อื
She said, yep, she wants to move in now.
ม
I said, well, she can't.
ปลา
I've got nowhere else.
พี่น้องอะ
เนื้อเน้นๆ
I've got nowhere to go yet. But she's pretty keen, so.
Her or someone like Barney. That's the sort of people I want.
เอาอีกแล้วจะค
And she said, oh, she'll stay there long term. That girl, that lady will stay.
บ่อายเลยนะ
Single, just by herself, got no kids.
แต่กล้ากิน
Oh, got kids, but growing up.
ำ มามา
เป็นตาแซ่บว้าถ้ากิน
แซ่บแซ่บ
ถ้ากินสาวแหล่
No, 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 probably no, probably not.
ว้ายขาวจั่ว
I met um, is it Barney? Does Barney work for us?
ท่านผู้ชมกับเบิงเด้อพี่น้อง
He did, he did
ฝรั่ง
a long time ago.
แหนมเบิง
Oh, he just works himself now. He walks, drives down that blue.
อุ้ยถ้ากินสาวแหล่
He still, he still,
มาตรฐานเนาะ
he still does.
อ้าปากกว้างเก้าสิบเซนติเมตร
I think he does. I think he does do the odd
บ่กว้างบ่แซ่บเนาะ
Guy called Jeff.
บ่
มา
ขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย